YimYam Family
สวัสดีค่ะ
เอโอ
คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาทุกคนมากดตู้กดไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า
เดี๋ยวจะลอง
หนูยิ้มหนูแย้มจะทำได้หรือเปล่าแต่ตู้นี้ไม่ใช่ตู้กดไข่นะคะ เป็นตู้คีบตุ๊กตานะคะหนึ่งร้อยเยนเอาแล้ว
เอาใกล้ๆไหมหรือยังไง
อืม
ใกล้ๆไหม โอ้โหคนเลย
โอ้โห
มัน
โอ้
มันไม่ง่ายตัวมันเล็กนะ
โอเค หนูแย้มจะอีกรอบนึงเงินเขาใช้เงินของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวฟ้าไปแลกก่อน
มีไหมมีไหม โอเค ต่อไปยิ้ม ยิ้มมาลุ้นแย้มหน่อย เอาแล้วนะ โอ๊ย
เออไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ยากอยู่อ่ะ เดี๋ยวไปดูตู้กดตู้อื่นนะคะ ทุกคนดูสิ
อ่ะอันนี้ได้ชัวร์
เต็มมากเลยร้านนี้ดูสิ โอ
อ่ะเดี๋ยว้ดูก่อนสักรอบนึงก่อนก็ได้
ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย
นี้
หนูยิ้มกดดูอุ้ยอันนี้น่ารักหนูยิ้ม
กี่เยนเนี่ย
ร้อยเยนสี่เหรียญ
สี่ร้อยเยน
สี่ร้อยเยนใช่หนูยิ้มมีครบไหมสี่ร้อย
สามร้อยเยน
มีเท่าไหร่นะ
มีแค่สาม
อ๋อมีแค่สามเหรอ
ไม่ มีแค่สองเหรียญ
มีแค่สองงั้นต้องไปแลกแล้วแหละ อันนี้นะคะ
หนึ่ง
ร้อยเยนสี่เหรียญ
สอง
อ่ะหมุน นี่มาแล้ว
แกะดูเลยแกะดูเลยเฮ้ยอัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลมๆสักอันนึงอ่ะ
อันนี้หรือเปล่าหรืออันนี้เพราะมันม่วงๆนะ
ไม่รู้ อันนี้ก็มีนะเนี่ย
แกะดูเลยไหมหรือว่ารอก่อน
มันมีที่ติดทิ้งเปลือกไข่ด้วยนะคะ
อืมเผื่อเราไม่อยากได้เราก็เอาเปลือกไข่ไปด้วยนะ อะไร
ว้าว
โอ้น่ารักไม่เป็นพวงกุญแจได้เลยดูสิ อันนี้เลยป๊าป๊าโอเคหนูยิ้มจะแลกเหรียญเหรอคะแลกยังไงเอ่ยหนูยิ้มใช่โอ้ใส่แบงค์พันเยนเลยเหรอคะ เดี๋ยวเราทำไงต่อ อู้ ง่ายจัง ได้หนึ่งร้อยเยนสิบเหรียญเหรอคะป่ะหนูยิ้มตู้ไหน
ขอแลกด้วย แลกมั่งนี้หรอ
อ่าใช่ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
หมุนเลย
อันนี้อ่ะ
อุ้ยสีฟ้า สีฟ้าเลย
อยากได้ลูก
โลกแน่เลยสีฟ้า มาลุ้นกัน
ขอกดอีก
เฮ้ย ได้นี
เอาใส่ในนี้ให้
่ โอเค อุ้ยหนูยิ้มอันนี้ก็น่ารักนะ เป็นคัพเค้กแหวน
ตอนนั่งดูก่อน
ดูพ่อบอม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  ได้ไหมพ่อบอม
นี่ทำเหรียญ
โอ้ยได้หนึ่งตัว ไหนพ่อบอมได้หนึ่งตัว
ไม่ตัวอะไรไม่รู้
น่ารักมาก
คิวบี
อันนี้ค่ะ น่ารักมาก เป็นพวงกุญแจตัวเองได้เลยนะ ตัวเองชอบใช่ไหม อุ้ยหนูยิ้ม อันนี้ก็น่ารักนะ เป็นแบบญี่ปุ่นเลยเจเหมือนเป็นที่ระลึกเลยอ่ะ เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นอ่ะ โอ้ยหนูยิ้ม อันนี้น่ารักอุ้ยใส่เหรียญ
ฟ้าขอแลกเหรียญก่อนนะ
หนูยิ้ม
อันนี้มี ใส่ตังเออใส่ใส่เป็นกระเป๋าใส่ตังได้ด้วย
พวง ใช่ อันนี้ก็น่ารัก
แล้วนี่คืออะไรไม่รู้
อุ้ยแลกเหรียญนะ
โอ้ยอันนี้เป็นเหมือนว่าอุ้ยอันนี้เป็นมีไฟ
หนูแย้มนี่
มีไฟ เป็นพวงกุญแจได้ด้วย อุ้ย อันนี้ที่หนูแย้มชอบอ่ะ หนูแย้ม หนูแย้ม หนูแย้มอันนี้หนูแย้มชอบอ่ะ มันบีบบีบอ่ะ อุ้ยไม่มี มันหมดเราต้องดูด้วยนะทุกคน
เอานะ
โอ้ยหนูแย้มอยากได้ที่เกาะมือเหรอ อยู่สูงมากเลยทุกคนดูดิ อยู่ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นที่สี่เลย โอ้ยมี
หมดแล้วลูกสุดท้าย
อุ้ยลูกสุดท้าย มาลุ้นกัน
เฮ้ยได้ตัวนั้นได้ตัวไหนนะ
ตัวไหนสีอะไรงูเห
ตัว
ลุ้น
รอ
ลุ้นเปิดกันเปิดกัน
ได้งูหรือได้ตัว
อันนี้มันเปิดยากไปใบห้าร้อยเนี่ย
เนี่ยป้าเปิดให้
ได้ตัวนั้นตัวกิ้งก่า
โอ้ได้ตัวกิ้งก่าเลยเหรอ
โอ้โหได้ตัวเด็ดเลยเหรอ
อ่ะแกะไหมแกะไหม
ไม่ดูเปลือกดูรู้เลยขี้เกียจ
อ่ะเดี๋ยวป้าเปิดให้มา
โอ้ยมันเกาะมือ
มันแกะยากมันปิดยากมากเลยค่ะแบบนี้
โอเคเก็บเก็บโอ้พกกระเป๋ามาเลยนะคะทุกคน
อ่ะหนูจะเอาไปเปิดที่หลังนะคะ ปิดเลยค่ะลูก
อืม มีถุงให้ด้วยนะคะ
เอาถุงเดียวเอา
เผื่อใครกดเยอะ แล้วถือไม่ไหวโอ้โหยิ้มแย้มดูสิ ยิ้มแย้มกดเยอะมากเลยอ่ะ หนูยิ้มกดกี่ใบเนี่ย แย้มกดกี่ใบลองนับดูนะ
สี่ใบเอง
อ๋อ หนูยิ้มสี่ใบ หนูแย้มล่ะ
สาม
สาม
สี่หกใบค่ะ
สี่โอ้โห หนูแย้มหกใบเลย
โอ้ โหใบถูกๆทั้งนั้นมีแค่ห้าร้อยวันเดียว
ตรงนี้นะคะ
มาเร็ว
ร้านนี้ที่ยิ้มแย้มกดเนี่ยแม่ปุ๋ยพาไปดูหน้าร้านนะคะ ตรงนู้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นบล็อกหก อันนี้ก็แสดงว่าบล็อกห้าใช่ไหมพ่อบอม แม่ปุ๋ยพักที่โรงแรมอาเบสนะคะซัปโปโร และมันติดกับที่เดินตรงนี้เลย เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขึ้นให้นะคะ ว่าที่แม่ปุ๋ยเดินน่ะคือถนนอะไร ตรอกอะไรนะคะ แต่รู้ว่าตรงนู้นน่ะเป็นบล็อกหกนะ แล้วเดินมามันก็จะเป็นร้านนี้ ร้านนี้เลยเนี่ย ทั้งร้านเลยนะคะ เป็นตู้กดไข่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ